ฮัลโหลบูซือ วันนี้แอดพาบูซือมาร้านนี้อีกแล้วอีกครั้งหนึ่งมาตากาแฟ แต่วันนี้แอดไม่ได้พามากินกาแฟนะทุกคน แอดจะพาทุกคนมารีวิวที่นี่ครับ มาตะแลเลแคมปิ้ง แอดจะพาทุกคนมาชวนทุกคนมานอนเต็นท์กันคืนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิมาตะแลเลแคมปิ้งเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2โซนนะ โซนบ้านพักก็จะมีอยู่2หลังนะครับ หลังหนึ่งก็ราคา 1,800 บาทต่อ 4 คนนะครับ พร้อมอาหารเช้า แล้วก็ห้องกว้างขวางนอนกันสบายได้เลยนะครับเป็นห้องที่ไม่ต้องใช้แอร์นะครับ เป็นห้องพัดลมแต่ลมเย็นทั้งคืนเลย เพราะว่าอยู่ติดน้ำติดคลองแบบนี้ ลมพัดโกรกรุยลุยลุยลุยทั้งคืนเลย มันไม่ต้องห่วงว่า